ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
พี่ต้องเฮสวัสดีครับหรือพี่ต้องฮี่สวัสดีครับ
แล้วแต่เป็นม้านี่ติดม้าเราอะ ไปแบบไหนก็ได้
<laughs> โอเคมาสามสองหนึ่งฮี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแข่งม้าใน Build a Boat ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เป็นม้ากันเรียบร้อยแล้วยกเว้นพี่เป็นพิธีกรนะก็จะใส่แค่หัวม้าในวันนี้จะเป็นการแข่งม้าแบบเก่าๆนะครับแนะนำให้ทุกคนถอดสมองก่อนดูโดยความฮานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโดยสนามจะเป็นสนามแข่งประมาณนี้โดยวิ่งรอบละหนึ่งครั้งพอห้ามกินยาสปีดหรืออะไรใดๆก็จะมีอุปสรรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นที่กระโดดที่ทรงตัวฐานอุปสรรคต่างๆรวมถึงมีกลไกกับดักนี่ไงแล้วม้าแต่ละตัวมันจะมีความสามารถพิเศษของมันเองเรามาดูม้าแต่ละตัวกันเลยดีกว่าเอาม้าตัวแรกม้าพูโต
ม้าที่หัวยืด
ม้าที่หัวยืดม้าที่ทรงพลังขับเคลื่อนด้วยพลังสองแรงเออหนึ่งแรงกล้วยและหนึ่งแรงแมวต่อไปม้าของอิงเป็นไงบ้างอิง
สุดยอดเนี่ยแหละม้าที่ใฝ่ฝันเปลี่ยนฟอร์ม
โอ้โหเปลี่ยนฟอร์ม <laughs> ถ้าเปลี่ยนฟอร์มดูน่ากลัวมากๆเลยอิงเหมือนพร้อมจะบินไปฆ่าคนเหมือนเป็นเนี่ยม้าโฉบแต่ม้าอิงหน้าตาเหมือนไก่นะพี่ว่า
อ่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วกัน
โอเคต่อไปม้าของคอกี้ โอ้ยอย่าเอาม้ามาขี่ม้าสิโอเคก็ม้าตัวนี้น่าจะมีลูกโป่งนะจะมีเสริมจำ
ม้าตัวนี้มีความฝันว่ามันเป็นผึ้ง
มันเป็นผึ้งจบแล้ว
มีความฝันว่าจะลอยได้
แล้วก็ม้าโซโลเป็นม้าที่ทำจากบล็อกที่ตุนหมึกที่สุด
แข่งม้าติดไดนาโมนิดหน่อย มีเครื่องเจาะด้วย
เครื่องเจาะแกจะไปเจาะใคร <laughs> ห้ามทำอะไรม้าตัวอื่นระหว่างแข่งแล้วก็ตากล้องของเรานะครับที่เราไปประกาศรับสมัครจากเว็บหางานมาซึ่งตากล้องคนนี้เราให้คุณสมบัติที่ว่าต้องวิ่งเร็วกว่าม้านะครับเพื่อที่จะสามารถเก็บภาพรายการมาได้อย่างครบถ้วนนั่นเองซึ่งหาคนสมัครยากมากๆเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่โอเคต่อไปเราจะเริ่มแข่งรายการแล้วนะทุกคนมาที่เส้นชัยเปิดสตาร์ทตรงนี้แล้วมาทุกตัวก็เตรียมเข้าสนามแล้วเรียบร้อยเราจะเริ่มการวิ่งในสาม สอง หนึ่ง ไปเลยตีด
แต่กล้องบังตัว
<laughs> ตะกล้องบัง
ตากล้องไปแล้วตากล้องหายไปแล้ว
ตะกล้องตะกล้องไปแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้อุ้ยจังหวะนี้ครับกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอิงไหวไหมอิงดูติดๆนะ
ไปได้เชื่อมั่น
กี้เมื่อกี้กี้บินข้ามไปใช่ไหมมันมีม้าบินข้ามหนึ่ง อ่ะโดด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 
โดนทีบโดนทีบเอานอกสนามไปแล้ว
เดี๋ยวมันมีม้าทีมด่านทรงตัวด่านทรงตัวมาถึงด่านทรงตัวแล้วนี่
ไอ้กี้มันอยากโกงเลย
โซโล่เราไปแล้ว แล้วมันมีมันมีคนทำตัวเป็นไอเนี่ยฟอร์กายอ่ะมันยืนดักไว้
โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้กี้มาถึงด่านเก้าอี้แล้วด่านเก้าอี้แล้วตอนนี้ก็ต้องมีสะดุดเก้าอี้กันบ้างแหละโอ้ตีวงนอกตีวงนอกพี่วางเก้าอี้วงนอกให้มันน้อยๆเอาไว้ หนี
นี่เก้าอี้
โอ้เรามาถึงด่านนี้นะครับด่านป่าไม้เราต้องขึ้นน้ำพุแล้วขึ้นไปตรงสิ่งกีดขวางด้านบน กี้ไม่ทางนั้นมันต้องขึ้นน้ำตก อย่า มันมีไอ้ม้าตัวหนึ่งเหมือนพยายามโกง พี่เพิ่งเห็นว่าม้า ม้าพุทธมันสิงในหิน
ไว้
อ้าวกี้เข้าเส้นชัยไปแล้ว
รีบจังอันนี้ speedrun เหรอ
ออกไป ออกไป
ไปก็ไปสิวะ ไป ไป หัวฉันติด
ไป
ดูเหมือนม้า
หัวฉันติด
โอ้
ม้าสองตัวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องกับดักนี้มากๆเลยเนี่ย
หัวฉันติดหัวฉันติดอยู่ข้างบนเอ๊ะ
เอ๊ะดูเหมือนม้าตอนนี้โดนขังไปตลอดกาล
ติดปีกได้ปะไม่ไปได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้
เอาเฮ้ยโดนขังขังเฮ้ย
ติดอ่ะติด ติดไปสิวะเป็นฟอร์ม
เอ๊ะเอ๊ะ เปลี่ยนฟอร์ม
นั่นแหละสวยงาม ไปเลย ติดด้วยเออดี
เปลี่ยนเปลี่ยนฟอร์มแล้วขึ้นง่ายเนี่ย หล่นอยู่ดี
ขึ้นไม่ได้
อิงพี่ว่าเรา
ติดปีกดีกว่า
เรามาเข้ารอบสองกันดีกว่าไปอิงมาลัดลัดลัดรั้วไปเลยมาเนื่องด้วยม้าลูกโป่งเขาเขาได้ขึ้นอวกาศไปแล้วฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้ยืมหัวม้าพิธีกรไปก่อนซึ่งเขาจะต้องเป็นม้าแบบนี้ในร่างสองรอบที่สอง
สูงไปหรอ
รอบที่สองพร้อมยังสำหรับการแข่งม้าครั้งนี้ สามสองหนึ่งไปเลย แหม การขี่ม้าครั้งนี้ทำไมม้ามันยิงปืนใหญ่ได้
โอ้ โห
มันมีม้าขี้โกง
แล้วมาไปเลยยิงแล้วไปเลย
ทำไมมันมีแต่ม้าโกงไงนะ
โคตรโหดเลย มันยิงแล้วแบบมันยิงไปเลย มันยิงทิ้งเลยอ่ะโคตรโหด
ม้าก่อนปลดปล่อยพลัง ชีดผมสูงขึ้นเร็วขึ้นตอนนี้ม้าก่อนทรงพลังมากม้าก่อนสามารถกระโดดข้ามมาเลย โคตรโกง หุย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 เขาสามารถดิฟเขาเก่งมากๆเขาผ่านตรงนี้ไปยังง่ายได้ทำไมเขาออกข้าง
พลัง มันเป็นพลังในเขาเราขนาดไปแล้ว
มาก่อนไปแล้วตอนนี้ถึงช่วงนี้ขึ้นมาก่อน มาก่อนโดนข้ามถึงกินขวางไปแล้วครับตอนนี้เขากำลังถึงเส้นชัยมาก่อนมาแล้ว เอ๊ะ เราได้ผู้ชนะแล้ว ว้าว
ติด
ติดติดติดอยู่ดิ ก็เราปล่อยพลังก็ยังติด
ตอนนี้ เปลี่ยนฟอร์มก็ได้วะโอเค
ผู้สำหรับผู้ชนะรอบแรกก็จะมีอดีตม้าลูกโป่งนะที่บินหายออกนอกดาวอังคารไปกับม้าโซโลม้าเทเทเนียมรอบที่สามพร้อมสามสองหนึ่ง โป้ ไปเลยครับแต่ละคนวิ่งเร็วมาก โอ้ยแต่ตากล้องเราก็ไวไม่แพ้กันตอนนี้ทุกอย่างแหลกมากๆเลย <laughs> ตากล้องวิ่งมาแล้ว
มันยิงพลังเวทมนต์วะ
<laughs> วิ่งมาแล้วครับ มาทุกตัวกระโดดกันดึงดังน่ารักมากแต่ทำไม ม้าอิงมัน <laughs> มันขาตะเกียบ เงี้ย วิ่งมาครับตอนนี้ มาที่นำอยู่โซโล แต่ที่นำอยู่อย่างรวดเร็วคือตากล้องนั่นเอง
เลอะเลอะ
ตอนนี้ตากล้องเร็วมากๆ <laughs> โอ้ถึงนั่นกับดักแล้วถึงนั่นกับดักแล้ววิ่งเข้าไปอึดชึบเข้าเส้นชัยมาเลยโอ้โหตากล้องในที่หนึ่งครับเย้ สำหรับผู้ชนะรอบที่สามในรอบนี้ก็คือตากล้องนั่นเองนี่ผู้ชมกำมัดเลยโอเครอบรอบต่อไปนี้รอบที่สี่ตากล้องเข้ามาข้างในมาไหม พี่ลืมว่าตากล้องอยู่นอกฉาก ตากล้องเข้าได้ใช้ โอเค รอบที่สี่พร้อมนะ มาทุกตัวสามสองหนึ่งโป้ง ไปแล้วสำหรับรอบที่สี่นี้ ตอนนี้ม้ากรนำเป็นที่หนึ่ง โอ้ มันก็ยังขี้โกงใช้ไอพ่นเหมือนเดิมนะ คนเราแอน <laughs> มีม้าจรวดด้วยแต่เขาบินช้ามากอยู่คุณ โอ้ป้องเอาติดเหมือนเดิมแล้ว ม้ากรเขาจะทำยังไง เขาถอดตูดได้ เขาตูดเขาวิ่งเข้าไป เฮ้ยม้ากรเข้าที่หนึ่งรอบนี้เขาไปติดเส้นชัยแล้วเพราะเขาถอดตูดเข้าไปได้ดีเยี่ยมเลยม้ากร รอบนี้เรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือโจลูโน่ชายผู้มีความฝันเขาจะมาร่วมเป็นอุปสรรคในครั้งนี้ฉะนั้นมาทุกตัวจงเตรียมใจเอาไว้ให้ดีที่ไม่เห็น stand เขาเพราะเราไม่มี stand นั่นเองนะจ๊ะจุ๊บๆพร้อมนะ สาม สองหนึ่ง ไปเลยยืนมาทุกตัวออกตัวแล้วครับตอนนี้ไวมากๆแล้วอย่าต่อยพรี่สิเฮ้ย โดดมาแล้วม้าเหล็กมากๆเลยแล้วทำไมแต่ละตัวมันดูขี้โกงแปลกๆพี่น่าจะ nerf ม้าให้หมด
เอิ่ม
โอ้ ม้าโซโลติด Requiem ไปแล้วเฮ้ยแต่เขาก็รอดรอดได้ไงเนี่ย
อ่า
ยิง <laughs> ตัวนี้ ม้าไก่จะเป็นยังไงต่อไป
รักก่อนได้
รอก่อนหน่อย เฮ้ยต้องออกมาได้ดิ
อีกโซ่
อีคุโซ
ไม่
อีคุโซ
ปักปักไปไปเฮ้ยไปไปหมดแล้วไปไปไปหมดแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
ตัวนี้มันคลุ้งมั้นมันคลุ้งมาก
โอ โอ้
ๆ ไม่มีใครหลุดจาก ช่วงเวลานี้ไปได้
โดนดี
เอาโอ้ใครกันเดินไปนู่นเลย
โอ้
หลิวคุยเอา
<laughs> โอเค พี่ว่าอุปสรรค้อุปสรรคนี้อันตรายเกินไปจะมีม้าที่หลุดออกมาได้หรือไม่
โอ
เฮ้ยม้าไก่หลุดออกมาแล้ว
ติด มันกลับไปแล้ว
อ่า
เฮ้ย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 
อ่า
ตอนนี้ม้าพิธีกรเขาตาแดงเขาพลังขั้นสูงสุดเขาตาแดงเหมือนเขากำลังหิวแครอทมากๆเขาพุ่งก็เป็นชัยมาแล้วเย้จบส่วนม้าที่เหลือและพิธีกรติดอยู่ในเรคเวียมเลยไม่สามารถแข่งต่อได้งั้นขอจบคลิปไว้ที่เท่านี้ <laughs> ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอเลยจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอ๋อพี่ออกมาไม่ได้แล้ว อ๋อพี่ออกมาไม่ได้ โอ้ โอ้
รอแล้ว
โอ้โอ้
ลอยกลับบ้านแล้ว ปิด
สาวาลูโด
สาวาลูโดเมื่อกี้สาวาลูโดไปแวบหนึ่ง พี่พี่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิต เฮ้ยเฮ้ยพี่รอดพี่รอด เอารอดกันแย่ละ